ตันข่าวปืนตันข่าวปืน
ยังที่เดิมไหมยังที่เดิมไหมนั่นแหละ
ที่เดิมพี่ที่เดิม
ที่เดิม
ไม่เลยนะ
ไอ้ตันข่าวนะปืนปืนปืนตัวนี้ปืนปืน
ได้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 
ปืนนะ
ตกมันไม่แตก
ไอเนี่ยไอพี่แทนพี่แทนแท็กเขาเนี่ยปืน
ศพมันจะเอาศพเพื่อนมันปืนตกนะปืนนะตัวที่ลงอ่ะตัวที่ลงปืนนะตัวที่นอนอยู่อ่ะ
มาซ้ำดิมาซ้ำดิมาซ้ำดิอีตันขาวอีตันขาว
ลงไปเล่นหน่อยลงไปเล่นหน่อยลงไปเล่นหน่อย
มีแล้วมีมีคนลงแล้วมีคนลงแล้วมีคนลงแล้ว
มันมันแตกอ่ะกลุ่มมันแตกไปทาง
มันหนีมันหนีออกหมดเลย
ทางแรนดัมอ่ะ แรนดัมหมดเลยเมื่อกี้เสียงขึ้นไป
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ไปไหนแล้ววะคันขาวเมื่อกี้อ๋อตึกลุก
ใต้ตึกลุงไฮเวย์
เหลือขึ้นรถที่เหลือขึ้นรถ
เฮ้ยรถเฮ้ยแท็กมันหลุดแท็กมันหลุดแท็กมันหลุด
แล้ว
ลงยาวออกอีโก้
ไอ้วัตถุยิงให้ไม่ถึง
อีโก้คือตรงไหน
มันไล่เพื่อนเราอยู่ปะเนี่ย
โอเคกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังแลนฟ้า
หน้าตึกลุงหันหันชนตำรวจให้หน่อยดิหรอหน้าตึกลุงอ่ะในเมืองอ่ะหน้าตึกลุงหน้าลุงหันไปชนตำรวจให้หน่อย
เคเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เราอยู่
โอเคเห็นแล้วจะเรื่องเรื่องให้
ตึกลงไหลฟรีเวย์ตึกลงไหล คันขาวแท็กขาว อ่าสะบัดสะบัด
ไปลุง
ตรงไหนต่อตรงไหนต่อ
ฟรีเวย์ฟรีเวย์
เอามันนี่เอามันเลย
ที่เหลือไปเลยที่เหลือไปเลย
แล้ว
ผมไม่จับเขาไปเลยไปเลยผมไม่จับเขาพี่
แท็กขาวยางแตก
ไวซะด้วย
ที่ได้ตรงโกะมีกี่คันตอนนี้เหลือกี่คัน
ผมผมมีคันเดียว
เห็นแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไม่เติมไม่ต้องไม่ต้องมาเติมไม่ต้องมาเติมโกะนะ
เกียร์บางทีอยู่ไหนลง
ไปแล้วตำรวจอยู่
ไปก่อนนะไปก่อน
ได้ไปเลย
ตรงไหนโก
ย้อนกลับ
วนคือวนวนคือวน
ตกไม่ตกไม่ตก
สะพาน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 
ซ้ายมือลงไปเลยเป็นข้างหน้าตรงไปตรงไปตรงไป
ไปเขียว เขียว
นะตามหลังอยู่ตามหลังอยู่ มันเหลือล้อหน้าอย่างเดียวปะ
เหลือล้อหน้าสองล้อ
ขอบคุณครับ
น่าน่าจะแตกนะ
สู้อยู่ละ
นั่นแป้งหลังไม่ไม่ไปไม่ไป
เอาไงเอาไงเอาไง แตกทางซ้ายแตกโดนไปอย่าให้มันยัน ไอ้บนตึกร้านปืนอะไรอยู่ไหนแล้ว
หายวะ
ฮะมันจะหายได้ยังไงวะ ลงมารับในกลุ่มหน่อยโจ
ผมตามมันมาเนี่ยมันหายไงเนี่ย
กำลังไป
ได้หมดเลยดึงอะไรได้ดึงพ้นได้หมดเลย
ไปไหนได้วะ
เช็ครถมาด้วย
แตกสี่แล้วมันน่าจะแตกสี่แล้วปะ
อะไรส่วนขึ้นนะ
ตำรวจไปข้างหน้า
ส่วนมากส่วนมาก
พอตกคนนึง
ไอแทนอุ้มอยู่เหินยิงสวนตำรวจกลางอากาศอ่ะ
โอ้โหเฮียโดน
จัดเองเพื่อนกูจัดเอง
ยิงเพื่อนแล้วหนึ่ง
จัดเองเพื่อนขอโทษขอโทษกดไมค์โทษ
ไปช่วยเพื่อนที่บ้านอ่ะ
เอ้ยชนหน่อยไม่มีไรมันน่าจะแอบแล้วมั้ง
หน่อย
ไหลตายมีตำรวจตาย
กล้วยยิงโดนกี่โมง
ไล่ออกจากตรงนี้เลยก็ได้
เนี่ยโดนเนี่ยโอ้
ซ่อมรถในบ้านอยู่นะ
ออกบ้านเราบอกพี่นะที่จะเข้าไปซ่อม
ลำโบตก
ตกลำโบตก
เข้าได้หรอ
คนอื่นยิงอันนั้นอ่ะ
ตกหมดตกหมด
เล็งประมาณสองนาที
ข้างบนอีกคันหนึ่งข้างบน
เข้ามาซ่อมในโรงรถอ่ะ
เนี่ยยิงโดนไหมล่ะยิงโดนไหม
ออกได้ไหมออกได้ไหมขึ้นรถออกได้ปะ
และบอกแม่น
ออกอย่างเดียวออกอย่างเดียวออกนะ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 ออกตกล่วงล่วงตกนะ
มีศพในบ้านสองตัวนะ
เอากลับ
บ้านเรา
ตีกับตำรวจ
ตลอดเอาตลอขึ้นรถไม่ได้นะ
พี่ยิงนัดหนึ่งไอแทนยิงไปห้านัดละ
บ้านนี้ดีกว่า
พี่เอาขึ้นรถไปแล้ว
จะโดนแค่ปรับแค่ปรับ
จะตีตำรวจอะตีแถวพื้นที่บ้านนะมันจะได้ไม่ลงไอ้นี่กัน
จากบ้านดีกว่าพี่
เอศพคาทางไม่กี่ศพ
ก็บอกแล้วเล็งประมาณสองนาที
โอ้ยอ่ะโดนไหมล่ะดูดิ
ว่างมาช่วยพัดหน่อย
ลุงกำลังไป
กดได้หน่อยกดได้หน่อย
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุง
เฮ้ย
ขี่มาเส้นนั้นนะไม่เจอ
ไม่มีประโยชน์
ไม่จะจับกูกดมัน
ยิงตัวบนรถสิวะ
เฮ้ยตาย
ยิงสามสิบสอง
โอ้ยยิงตำรวจไม่โดนเลย
วิ่งวิ่งเราเรายิงตัวตัวตัวข้างลง
จ่อจ่อยังไม่โดน
คนกู
ตกตกกูตกนะกูตกนะมีศพหน้าบ้านมาศพหน้าบ้านหน่อยมาศพหน้าบ้านหน่อย
เอาศพนะเพื่อน
มาเด็กศพศพตำรวจเราขึ้นรถได้ปะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาศพหน่วยงานศพมันหาย
ไปศพมันไว้เจ้าศพไปแล้ว
มารวมบ้านกลางบ้านมากระทืบแม่งเลยตำรวจอ่ะ
ดักดักแม่งเลย
เอาศพมาในบ้านนะเดี๋ยวโดนมันยิงตกรถโดนล็อกมือเลยนะ
ไปด้วยยิงช่วยหน่อยผมถือศพมันอยู่ เพื่อนเข้าบ้านเข้าบ้าน
อีกนาทีนึงเลยนะ
ไม่ได้รถตรงนี้
มันล็อกมือเลยนะต้องต้องมาเล่นกัน
ยิงยิงยิงให้เพื่อน
ฟังในวอปะนะ
รู้แล้วก็ไล่ตัวนี้อยู่กันเนี่ย
ลุงเดินลงมาข้างล่างด้านในคุกลุง
รู้แล้วว่าเขาจะตีในบ้านนะลูกพี่เอ้ยก็จะเย็นดีวะ
ไม่ได้วิ่งไปบ้าน
ดังเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
เขาตึกโดนจับ
กูฟ้องแน่
เอ้ยกูตกไม่แล้ว
อันนี้
ไปตัวยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิง
เข็มขัดแล้วค่ะ
ปั๊บ
เธอวิ่งขึ้นมาได้ไหมเธอ
ใครโดนล็อกเข้ามาเลย
เร็วยิงหน่อยยิงหน่อย
ไม่ขับพุ่งเข้าบ้านเลยอ่ะ
วิ่งแน่เปล่าวิ่งแน่เปล่า
ไอ้เหี้ยยิงโดนไอ้แทนเหรอวะ
โอ้
ตีตำรวจหน้าบ้านเลยตีตำรวจหน้าบ้านเลย
ตัวนึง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 
ยิงสู้มัน
INVITE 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 INVITE
ถอยมาถอยมา
ขออยู่หน้าบ้านเยอะนะ
ลม
ขอขอคนคัดหน่อย
ได้ครับ
โอ้
คัตเตอร์คัตเตอร์รอแป๊บนึง
ยิงตัวที่จะจับเพื่อนอ่ะ
มานี่นี่มานี่
เขาไม่จำกัดลูกซองเหรอตอนนี้
ขัดดิขัดดิ
โอ้ยเฮ้ยไปเอาเพื่อนไปสวยพี่โก
เฮ้ยเพื่อนโดนล็อกฝั่งขวามีเพื่อนโดนล็อกฝั่งขวา
โอ้ยเฮียตายเลย
ต้องเข้า
เขาเขาเพื่อนไป
เฮ้ยเป้ามันขาวเลย
สุภาพที่มันแบบไม่ได้นี่แล้ว
ชี้โทษ
ไปนะกำลังไปที่บ้านกำลังไป
ใครคัดวะใครคัดใครคัด
ลมลม
ลูกซองมันใช้ได้เท่าไหร่อ่ะ
น่าจะฝุ่นกระสุนแบบไม่จำกัดอาจารย์เดือนไอ้เฮียแม่งยิงอ่ะ
เพื่อนโดนล็อกอยู่เปล่าดูในบ้านด้วยบอกเพื่อนให้คัดหน่อย
เฮ้ยใครมีที่คัดมาคัดเพื่อนในบ้านหน่อยดิเพื่อนโดนล็อกเยอะ ในบ้านในบ้านในบ้าน
ดันมาดันดอยตีหนึ่งตีสองปลุกต้องมาดัน
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
โอ้มันไม่ถึง
ไปหน่อยเดี๋ยวล็อกมือปลดหน่อย
เข้าไปเข้าไปข้างในใครเข้าไปข้างใน
เปลี่ยนมีดล่อมันเลย
เฮ้ยใครมีคัตเตอร์ขอหน่อยขอหน่อย
เขาเบอร์นะพี่เออ
เข้ามันหลังบ้านได้ไหม
เรากลืนละ เอามีดไปแทง
คือศพสามศพที่มันอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ยรอมารับมารับไอ้ ข้างหน้าดิ
เขาไม่ไม่
ทางขึ้นทางขึ้นบ้านฝั่งขวามันโดนล็อกมือมัน
ใครปืนสองมึงโดนมัน
ของตำรวจกระสุนรัฐบาล
เออที่แม่งยิงดูดิดูแม่งยิงดิ
ยิงหน่อยยิงเลยยิงยิงหน่อยปืนสองอ่ะ
เฮ้ยใครโดนล็อกมือเข้าไป
ตาย
เอ้ยใครโดนล็อกมือเข้าไปในบ้านนะเข้าไปในบ้านนะใครโดนล็อกมือ
เฮ้ยมึงช่วยจูดี้หน่อยจูดี้อยู่ถนนช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงป้ายตรงป้าย
โอ้ยกูไม่ได้ลุกเลยเฮีย
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้เพื่อนยิงไว้
สองรัวๆเลย
ต้องต้องเอารถไปจอดข้างหลังแล้วก็ยิงลงก่อน
โอ้ เฮียเอ้ย
เก็บไม้เล่นหลัง
ครับอันนี้ผมตอรอนะ
เออต้องเล่นต้องเล่นเคสแล้วเคสเดียวใครใครมีรถหน่อยใครมีรถเล่น
ตลอดพูดมากจังวะอย่าตบอย่าพูดเยอะ
บอกคนมีคัตเตอร์มาหน้าตู้ เอ ที เอ็ม สิ
ได้ได้ใครเล่นบนรถมีรถเล่นบนรถ
คอนเฟกมามามาหน้าบ้านอ่ะไอ้หน้าตู้อ่ะตู้ตู้กดเงินอ่ะจะได้ไวๆหน่อย
ให้กูขอไอเจผู้หญิงเลยนะ
เออ มันไส้ว่ะ
โอ้กูโดนยิงไม่พักเลย
เขาขึ้นมาอีกนิดนึงตำรวจมาอีกนิดนึงมา
พี่หน้าบ้านนะรอแป๊บนึง
ตำรวจมันถอยตำรวจมันถอย
เอามีดล่อมันเลย
โดนไหมน่ะตรงนู้นน่ะที่โดนล็อกมืออยู่อ่ะ
รอมันบุกมา
เย้
หลับไปเยอะไม่ต้องหลับไปเยอะอยู่นี่แหละให้เขาเดินพวกมา
นู่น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 
มาอยู่เนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
คอนเฟกไปปุดจูจูดี้
จูดี้อยู่ไหน
ใกล้ๆพี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตำรวจถอยไปแล้ว
ตำรวจอยู่หลังรถอ่ะ มันจะเพื่อนตรงรถรถตำรวจนะ
เฮ้ยไปตีไปฆ่ามันดิ
ยิงแบบไม่ต้องเล่น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงนี้แหละทำอะไรไม่ได้หรอกเขาทำอะไรไม่ได้หรอก รอกระสุนเขาหมดรอกระสุนเขาหมด
เราหมดก่อนนะเนี่ย
กระสุนหลวงนะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
หมดอ่ะ
เติมได้เรื่อย
โอ้ยเฮ้ยจะโอเคไงวะเนี่ย
ในบ้านห่อเคสหนึ่งนี้
เหี้ยเมื่อกี้ดุ้งเลยสัตว์ตกรถแม่งล็อกกูเลยเหี้ยเกือบซวยแล้วสัตว์ โดนยิงเลย
มัน
ไอ้จู
รถผมจอดอยู่ตรงถนน
ไอ้
ห่อไปเลยในบ้านอ่ะห่อไปเลยในบ้านอ่ะเออห่อไปเลย
เหี้ย
มามาศพเดไปห่อดิมาศพเด
ไม่รู้หรอกว่าหมอหรือตำรวจอ่ะ ไม่รู้หรอก
ๆเชี่ยวอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ลุงสู้ๆลุง พี่สู้ๆลุง ทำได้
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่นะซ่อมอยู่นะยื้อไว้ยื้อ ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ล้มล้ม
ซ่อมอยู่
เชี่ยมันยิงถึงแดดฟ้าด้วยว่ะ
ยิงให้จิ๊กโก้หน่อยดิ
ลูกซองถึงลูกซองถึง
ไปพี่ที่ไป
ยิงให้จิ๊กโก้หน่อย
ปักแล้ว
เ
ฮ้ยมีเข้ามาเข้ามา
เอาพอพอมาระเบิดข้างในนะ
เข้ามาแล้ว
เอาเลยเอาเลยนัวเลยนัวเลย
ตัวลูกซองนะตัว
โอ้ยเหี้ยมันยิงถึง
ใครใครใครอยู่อ่ะชนฮอดิชนฮอดิใครใครข้างล่างชนฮอเลย
ได้ล็อกตายซ่อมเสร็จล็อกต่อเลยขังข้างใน
พี่จิ๊กหน่อย
ยิงอยู่บนรถเราอ่ะ
มันยืนยิงบนรถได้ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยยิงถึงนะ
เฮ้ยยิงยิงหน่อยป่ะตัวตัวตัวบนรถอะเห็นป่ะ
ปืนปืนปืนสามโฟกัสพี่จิ๊กคนนึง
อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เข้าไปตามประตู
อยู่ประตูซ้ายประตูซ้ายประตูซ้ายอยู่ทางซ้ายตรง จี ที โอ
นะตำรวจเข้าไปข้างในด้วยคน
มันต้องตามไปเยอะมันต้องตามไปเยอะพอแล้ว
ประตูด้วยล็อกประตูด้วยอย่าลืมล็อกประตู
ลอยเขาเข้ามาลอยเขาเข้ามา
แคทแคทแคทอยู่นอกปะ
ไอ้เหี้ยกล้วยยิงกูไอ้สัส
กูไม่ได้ยิงมึงตาย
ยิงหน่อย
มาใต้บ้านเหรอ
ยิงต่อยิงต่อเออเก้าสิบแล้วเก้าสิบ
โอ้โหลมไม่พักเลย
ลงหลังอยู่ลงหลังอยู่
พี่
เก้าห้าแล้วเก้าห้าแล้ว
เต็มทาง
เก้าเจ็ดเก้าแปดแล้วเก้าเก้าเก้าแล้วจะเต็มแล้วปึ๊บยิงก่อนยิงทีนึงก่อนแก้แก้เสียแก้เสียยิงล็อกแล้ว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 เจ็บตำรวจหมด
มีใครอยู่นอกบ้านปะ
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
ไม่ใช่มา
อยู่นอกบ้าน
เอ้ยรอ
ที่ไหนที่ไหน
เราซ่อมต่อเราซ่อมต่อ
ที่ติดคุกเหรอ
เออสาวสามนะสาวสาม
ระเบิดมาให้ก่อน
ต้องต้องประตูลงรถให้หน่อยเลยนะครับ
ใครว่างซ่อม
เหี้ยงอมว่ะ
เดี๋ยวซ่อมเองเดี๋ยวซ่อมเองซ่อมเองไปเลยไปเลยปืนไปเลย
โดนยิงกดน้อง
ทำไมมันระเบิดแตกไวยังวะระเบิดข้างหน้าเหรอ
เฮ้ยขอ อี เอ็ม พี อีกลูกได้ปะมันบินอยู่บนหลังคาเรา
เฮ้ยกูตกข้างบ้าน
พี่วิงพี่วิงพี่ไปปังอะไรบนหลังคาตายปะลุงทีตายนะพี่ออกวอลไปแล้ว
ลุงทีล่วงล่วงไปข้างบ้านอ่ะข้างนอกอ่ะ
ตรงทีน่าจะตกปะ
ลุงทีล่วงไปข้างนอก
จะโดดตามนะ
ต้องหมดหรอ
ล่วงเลยเฮ้ยเดี๋ยวกูออกไปรับลุงทีก่อนไป
รัดเข็มขัด
ที่อยู่หลังบ้านลุงทีอยู่หลังบ้าน
มีเพื่อนโดนกักศพหน้าบ้าน
ปลดเข็มขัดแล้ว
มีเพื่อนตายสองคนนะ
รอ
ขวาบ้านขวาบ้าน
สูด้วย
ตำรวจตามไว้ตำรวจมาเอาศพ
นอกบ้านอ่ะ
ต้องต้องรีบมาต้องรีบมาตำรวจมาเอาศพแล้วต้องรีบมามาได้ปะ
เออตำรวจระเบิดแล้วตำรวจระเบิดแล้ว
ระเบิดหน้าระเบิดแล้ว
เฮ้ยตำรวจศพมาข้างบ้านสี่คนละ
การเหมือนเดิมนะพี่จิ๊กแกซ่อมอยู่ทางซ้ายเหมือนเดิม
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า
มาโฟกัสพี่จิ๊กหน่อยปืนสามอ่ะที่อยู่บนหลังคา
ปล่อยปล่อยเลยคนที่อยู่ข้างบ้านปล่อยเลยให้กูซ่อมประตูลงรถอยู่นะ
ตำรวจมาเฮ้ยมันมาแล้ว
ยิงพี่กิ๊กพี่ติ๊กหน่อย
ไปแต่เขาก็ยืนเองเขาก็ยืน
ยิงหน่อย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 เก็บเก็บหมอดิเก็บหมอดิเก็บหมอดิ
อือหือ
พี่หน่อยยิงพี่หน่อยยิงพี่หน่อย
ยิงต่อ
ยิงพี่อีกได้ปะ
ยิงบีไปแล้ว
แป๊บแป๊บมี
ผมมารีเพื่อนหน้าบ้านหมดแล้วนะพี่
พี่โก้หน่อยมีตำรวจจะมาปิดนะ
เมื่อกี้ตำรวจตายอุ้มศพเข้าไปหน่อย
ต่อยิงต่อยิงต่อยิงต่อ
กูลงวิ่งโจดไม่ได้นะ
เฮ้ยตาย
ลมนะลมนะลม
พี่โกตายพี่โกตาย
เพื่อนตายเพื่อนคนซ่อมประตูตาย
มันเป็นอีโมไอ้โก้ไอ้เหี้ยกูเห็นคาตา
ใครซ่อมใครซ่อมประตูใครซ่อมประตู
ปัก อี พี ได้ไหมปัก อี พี ได้ไหมหลังคาจะล้ม
เดี๋ยวซ่อมให้
มันมีอยู่แล้ว อี พี มีอยู่แล้วเนี่ย
สวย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 
อาร์ตคิงซ่อมประตูนะหัวทองทางซ้ายที่เดิม
ผม ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมยืนอยู่ผมยืนอยู่
ข้ามีคนอยู่
ศพตำรวจเข้ามาเลยนะ
กูโดนซับอยู่หน้าบ้านกูโดน
เฮ้ยเราอย่าออกไปเยอะ
ลิลิตอย่าออกไปเยอะ
ล้มล้ม
ไม่ออกไหมไม่ออกไหมรอรอตำรวจดันมาได้นะ
เพื่อนโดนจับตรงไหนอ่ะจะไปกู้ให้
ไอ้เพื่อนโดนหน้าบ้านเกียใครใครไส้ไหลอยู่หน้าบ้าน
เราโถมไปเราจะได้เงินปะแต่มันจะล็อกล็อกเราใช่ปะ
ใช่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 
โดนปืนลูกซองยิงอัดยิงอัด
โอ้โห
มันมันจะไม่ได้ลุกเลยอ่ะ
แล้วปืนแม่งแบบเป็นคนอ่ะเรื่อย
ที่สั่งทำประตูใหม่แล้วว่ากระสุนมันทะลุอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนตายหน้าบ้านนะ
ไม่ติดปะวะ
เอาไหมมาแบ่งมาแบ่ง
อ๋ออ๋อ
ตายนะผม
ไม่เราจะออกไปข้างนอกกันทำไม เราก็ไปตาย
เฮ้ยเราไม่
ใช่ไปถึงคนอื่นคนอื่น
รอให้เขาดันมา รอให้เขาดันมา
ตัวยิงแต่ก็กู
ประตูบ้านเปิดไว้นะเดี๋ยวกูจะพาเพื่อนเข้าไปคนนึง
นี่เล่นเลยเล่นเล่นมีเลยเอ้ยขอที่ขอ
บ้านยังไม่ได้ซ่อมพี่
ตัวถอยตัว
ทางซ่อม
ไม่ต้องไปลุมก็ได้นะตรงตรงนั้นอ่ะ
ยิงตีนให้อยู่ยิงตีนยิงตีนยิงตีนตำรวจหลุดมาคนนึงตำรวจ
ตำรวจดูนะตำรวจดูนะ
หลุดกระบองหลุดกระบองอะไร
ไม้หลบครับกูหลบกรุณาไม้หลบนะ แล้วข้าวไปแล้วไม้อีกตัว
มีมีดอกไม้โม มีดอก มีดอกไม้โมสุดติดเหรอสุดติดครับ สุดติดเลยเนี่ย
ตายทีเลยดิ คันละคันละคันละ
มีดมีดออกนะว่าหลัง
ประตูใหม่ปะต้องซ่อมประตูใหม่ปะ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
มันซ่อมเสร็จแล้ว
ประตูจะระเบิดแล้วนะ ซ่อมใหม่เลย
ตัวระเบิดตัวระเบิดเข้านะเข้านะเข้านะ
ต้องเอาดันมาต้องเอาดันต้องเอาดันเข้ามาสวย เอาดันมาเยอะรอบนี้
โดนซ้ำโดนซ้ำ
ลมลมลม
ล้มแล้วล้มแล้วล้ม
ราคากูล้มนะ เฮ้ยมึงมึงมึงดูปืนมันด้วยมึงดูปืนมันด้วยมึงดูปืนมันด้วยสวยกูไว้ไว้ไว้ ตัวผู้หญิงปืนนะตัวผู้หญิงปืนนะ ล้มอยู่ข้างเธออะ
เอ้ยบนรถล้มขวาแล้วเห็นปะ บนรถล้ม
ไหวไหวเลยเล่นแค่ร้านนั้นไหวเลยไหวเลยไหวเลย
ต้องเอาเข้าบ้านได้ปะเนี่ย
แค่ร้านชิวเลยชิว
ตีไปตีไปตีไป
เอาเข้าบ้านได้เอาเข้าบ้านได้
ล้มล้มตีไป
ตายปะตายปะโฟกัสให้โฟกัสให้โฟกัสให้
เล่นไปเล่นไปเอาไม้ซ้ำเอาไม้ซ้ำไปชี้
เราต้องเอาไปปะ
หน้าบ้านเราเดี๋ยว
หน้าบ้านเพื่อนโดนหน้าบ้านเห็นปะ โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนหน้าบ้าน
เอาในบ้านให้หมดก่อนไหม หมดยัง
กูเหงากูเหงาออกมา
ซ้ำเลยซ้ำเลย ซ้ำเลยซ้ำเลยเดี๋ยวยิงให้ไอ้แทนไอ้แทนไปแทนไปหน้าบ้านแทน
ทุบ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 
บนหลังคารถเลยป้าป้าเห็นเปล่า
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป ซ้ำไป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  ซ้ำไปเดี๋ยวยิงให้
มีมีมีดอกเลยพี่มีดอกเลยมีดอกเลย
ซ้ำไปเพื่อน สวย
เดี๋ยวขอตรวจงานก่อนเพื่อนเดี๋ยวไปช่วย
แหมตรวจงาน
พี่ผมมีอะไรจะถามของตีเราเอาได้ปะ
นะเออ
อันไหนดึงได้ก็เอาไปเลยเนาะ
ฮัลโหลอ่ะ
ไม่รู้
กูโดนใส่กุญแจมือแต่กูเข้าวอได้
ตีมากล่องหนึ่ง
เฮ้ยเต้นสวย
ขอบคุณออกมาจากในบ้านเลยเออในในในกำแพง จริง เดี๋ยวกูย้อนหลังให้ดู พอกูพูดปุ๊บหยุดยิงเลยนะแหม
หมอ
ก็ว่าใครยิงกูไม่ยิงขากูอยู่
คนได้หมดเลยพี่ในเนี้ย
มันได้หมด
ตรงนั้น
จากใต้บ้านเนี่ย
เฮ้ยประตูหน้าบ้านระเบิด
แม้แต่ตอนนี้ผมติดอยู่ในรถผมเบิกรถมาผมขับไม่ได้
มันมาแจมใส่ฮอตำรวจได้ปะ
ซ่อมบ้านอยู่นะคะ
มีใครว่างไว้รับหน่อยดิที่ที่โรงพยาบาล
มีไฟใหญ่อีกไหมพี่วันเนี้ย
เปิดหน่อย
เปิดหน่อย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  โอ้กูตกหน้าบ้าน
ลวงหน้าบ้านโดน
อ่ะยิงดิอ่ะยิงอ่ะกูไม่รู้อ่ะอ่ะยิงโอ้โหคุณตำรวจ
รีบล็อกจัดอ่ะรีบล็อกจัดอ่ะ
ด่วนจัดเลยอ่ะ ด่วนจัดเลยเอ้ย
แม่งไปยิงทำไมอ่ะกู
ยิงอะไรกูขับมา
มานี่มานี่
ปลดห้าปลดห้า
ดื้อแน่ดื้อแน่ออกมา
โจโจโจเปิดกระสุน
ดื้ออะไรกูไปพาวรถมา
เออมีรอยเลือดเต็มเลยนะ
กูไปพาวรถมา
เฮ้ยมาไงอ่ะ หยอกหยอกหยอกตำรวจกลับไปกลับไปกลับไป
โอ้โห
เฮีย
ไอ้เหี้ยนอนแล้วไม่ได้ลุกเลยสัตว์
คนซ่อมบ้านหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยสวย
โอ้โห ยังโดนกูนะ
หมวกแดงซ่อมบ้านอยู่หมวกแดงซ่อมบ้านอยู่หมวกแดงซ่อมบ้านกางเกงขาสั้นหมวกแดง โฟกัสหมวกแดงหน่อยยิงยิงยิง
เข้ามาแหลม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 มาตัวนึง เฮ้ยมันมาทำอะไรวะน่ะ
ตาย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 
เหี้ยอะไรวะ
ไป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  เออนึกว่ากดบินบล็อกมานึกว่ามองไม่เห็นไง นึกว่าท่องคาถา
ซ่อมบ้านอยู่ เอ ที เอ็ม ซ่อมบ้านอยู่ฝั่ง เอ ที เอ็ม ยิงให้หน่อยยิงเพื่อนหน่อยซ่อมบ้านอยู่ฝั่ง เอ ที เอ็ม
ไม่ต้องยืนแล้ว
ฝั่ง เอ ที เอ็ม ซ่อมบ้านอยู่นะฝั่ง เอ ที เอ็ม
ไม่ได้ลุกเลย
ฝั่ง เอ ที เอ็ม ซ่อมบ้านอยู่นะ
หมวกแดงหมวกแดงซ่อม
หน่อย
ยิงหมวกแดงหน่อยเฮ้ย
หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ฝั่ง เอ ที เอ็ม ฝั่ง เอ ที เอ็ม ยิงหน่อย
ตำรวจระวังหลังตำรวจระวังหลังตำรวจ
INVITE มา INVITE มา INVITE มา INVITE มา
INVITE INVITE เข้า INVITE เข้า
INVITE เข้าหลังมา INVITE มา
บอกตำรวจออกบอกตำรวจออกนะ
ออกด้วยครับออกด้วยครับ ไว้มาครับ
ตำรวจครับ INVITE มาครับ
มุกเดิมมันไม่ได้
ตำรวจเขามาครับรบกวนออกด้วยตำรวจ
รอเข้าหลังนะรอเข้าหลังรอรอก่อนรอก่อน
จะฉลาดแล้วไม่ได้โง่แล้ว
เดี๋ยวเอดีเพิ่มมัน
เฮ้ยฮัลโหลไอไอไอปืนนอกบ้าน
แล้วเข้าหลังเขาดิ
ช่วยสัญญาณรีบเข้านะ
สวยสวย พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขอขอขอ
มาเขาเขาโถมมาเขาโถมมารอบเนี้ย
เอ้ยโอ้โหไปหาแผ่นมาลองนี่เดี๋ยวมันขับวิ่งเข้าบ้าน
ในบ้านเรามีสามห่อมีห้ามีห้ามีห้าห้าห่อ
มันจะยิงในปบผมโอ้สายแอบตัดเล็บมาอย่ายิงในปบเฮ้ย
เอ๊ะเคสเหลือไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แล้วเหรอโอ้ตำรวจเข้ามาก็ชุบไม่ทันแล้ว
อย่ายิงในปบผม
แต่ตำรวจตำรวจเล่นโป่งได้เลยนะไม่ทันไม่น่าทันนะผม
ผ้าเช็ดรถพ่นได้วะ
ยังไงก็ไม่ทันเพราะว่าเคสนอกเราห่อล่ออยู่
นอกยังเยอะเลยแถวบ้านดูไว้อ่ะ
ยังไงวะ รถไม่ได้ช่วย
โอ้ยิงตะตุ่มกูแตกหมดแล้วตลอด
ไม่ได้หรอก
ใครเขาเอาคันนี้เข้ามาใครขับเข้ามาวะคันเนี้ย
ดูดีดิ รถแรงเลยนะเนี่ย
รับแคปข่าวนะครับตำรวจสี่หนึ่งสองหกศูนย์รับแคปข่าวสองพันห้าครับ
คันนี้แม่ง
รถนายพลนั่นน่ะรถนายพลนะคันเนี้ย
เอ้าเฮ้ยระเบิดแล้ว
หมวกแดงซ่อมอยู่นะครับหมวกแดงซ่อมไอ้มึงยิงบอกยิงเพื่อนเลยดิ
สวยสวยซ่อมไป
โอ้โหเฮียกูเห็นตลอด
เฮ้ยตำรวจวิ่งเข้าไปตำรวจเข้ามาตำรวจเข้ามา ตำรวจเข้ามา
ปืนข้างล่างโฟกัสหน่อยปืนข้างล่างโฟกัสหน่อย
โอ้กูล้มไม่พัก
ไอ้ลงรถมันจะระเบิดลงรถมันจะระเบิด
โอ้เปิดวะ
ระเบิดก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไรแล้ว
มันจะเล่นทะลุนะตำรวจจะเล่นทะลุนะ
ตำรวจครับกดมินิเกมระวังนะครับ
ปิดปิดประตูบ้านดิปิด
กดอินบล็อกมากดอินบล็อกมาเห็นปะ
เลยยัดเลยยัดเลย
ไปเลยไปเลยไม่ต้องเล่นไปเลยไปเลยไปเลย
ไปดันไปดันไปตำรวจถอยตำรวจถอยตำรวจถอยถอยตำรวจตำรวจถอย
ดังจังวะเฮีย
ตำรวจถอย ไหนไปไหนหมดละมั้ง
ตำรวจเข้าไปแล้วตำรวจเข้าไปปะ
ตลอดเข้าไปแล้วเอ้ย
ตำรวจเข้าไปแล้ว
ตามมาซุปตามมาซุป
ห้องขวาห้องขวาคาตีนดิคาตีน
ตำรวจขึ้นมาข้างบนตำรวจขึ้นมาข้างบน
ขึ้นไปแล้วตลอดขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลยอย่าอย่าขวางอย่าขวางบันไดอย่าขวางบันไดขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอ้กูล้ม
ลิดลิดลิดอย่าขวางบันไดลิดอย่าขวางบันไดดันขึ้นไปเลย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ฟ้าตกอยู่นะ
ลิดอย่าขวางบันไดเพื่อนเดินยาก
เฮ้ยมันชุบห้องซ้ายมันชุบมันมันถือห้องซ้ายไปแล้วมันถือห้องซ้ายออก
เฮ้ยตำรวจเอาศพไปไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะ
ชุบแล้ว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 
เฮ้ยตำรวจเอาศพออกมาแล้ว
เฮ้ยถือคาตีนหน่อย
โอ้ ประตูยังไม่เปิดประตูยังไม่เปิดเอาตัวห่อหน่อยเอาตัวห่อหน่อย
ชุบดิชุบได้ปะล่ะ
โฟกัสตัวห่อหน่อยโฟกัสตัวห่อหน่อยโฟกัส
ฮัลโหลโฟกัสลูกซองหน่อยโฟกัสตัวลูกซองหน่อยโฟกัสตัวลูกซองหน่อยโฟกัสคนถือลูกซองหน่อยโฟกัสถือลูกซอง
ตำรวจไม่มี เอ ดี ตำรวจไม่มี เอ ดี ไม่มี เอ ดี ไม่มี เอ ดี
ไอ้อยู่อยู่พี่พี่ดึงได้พี่ดึงได้
ก็จะติดบั๊ก
โอเคเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ตำรวจติดปล่อยมันปล่อยมันหมอติดปล่อยมัน
รีบช่วยรีบช่วยหน้าบ้านหน่อยรีบช่วยหน้าบ้านหน่อยรีบช่วยหน้าบ้านหน่อย
โอ้โหผมข้าวมา
แล้วเฮ้ยเอาบักปะเนี่ยตำรวจใจเย็นช่วยไปซ้ำหน่อยดิตรง
ไม่มันมันบั๊กมันบั๊กไปแล้ว มันบั๊กไปแล้วแทนตัวนั้นอ่ะ
เนี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ยบั๊กก็เฮียแล้ว
ไอ้ตลอดตกชั้นหนึ่งมาคนนึงอ่ะไอ้หมออ่ะ
ใช่ไปแต่คุณเล่นแทน
สวย
สวยพี่
ไอ้ผมเห็นหมอที่พี่ยิงอ่ะที่มันตกชั้นหนึ่งมาเฮีย
ซ่อมบ้านซ่อมบ้านซ่อมบ้าน
พี่โดน
ไม่โหลหรือเปล่าหล่ะมันมี damage หรือเปล่าเว้ย
ซ่อมบ้านอยู่นะ ประตูประตูลงรถประตูแรกเลย
เอาศพตำรวจเข้าไปหน่อย เอาไปไว้ในบ้านเลย
พี่โกมาพี่ผมไปพี่